โอ้ย เย้ย ดวินขี่สิงโตนะครับ นี่มาอีกรอบหนึ่งแล้ว มาอีกรอบหนึ่งแล้ว
โอ้
โอ้นี่เป็นไงน้องนีน่า
Wow.
น้องขนม น้องขนุนนะครับ
แต่ไม่รู้นะตัวไหน
เสือโคร่ง สิงโต สิงโต ไม่รู้ตัวไหน
ว่าวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอตัวนั้นน่าจะชื่อนีน่านะขมิ้นน่ะ เสือโคร่งอะ เนี่ย เนี่ยขนมก็ขนุน
มันง่วงมันหนูแหละ
มันน่ารักเหมือนหมูเด้งปะเนี่ย
แต่มันไม่เหมือนกับ
ขนมขนุน
ขนุน
ดูดิมันยังเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ย
ตัวตามแม่ไป
ตัวเท่าเดวินเลยปะ
เท่าหนูดีห้าขวบ
โอ้โห แม่แม่มาเล่นกับเดวินดูดู อุ้ยอุ้ย มันจะตะครุบเราไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันไม่ตะครุบเราหรอกนะ เสียวเนาะ
เอาเล่นกับหนูอ่ะ
<laughs> นี่นี่นี่ขมิ้น ขมิ้นหลบอยู่ นี่น่า
เนี่ย เนี่ยพ่อ
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ โหตัวใหญ่เนาะ
เนี่ย
ดูครับอุ้ยอุ้ยมันจ้องแล้วแล้ว อุ้ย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  มันจ้องแล้วแล้วดวิน นี่นี่นี่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเล่นกับดวินนะครับ เองระวังล้มเลย อื้อหือ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ครับผม หกสิบได้ไม่อยู่
โอ้โห
นี่เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว
<laughs> ไปเลย ใช่ น้องกิ่งกับน้องข้าว
ห่างกันสองปีห้าขวบ
สองปีใช่ไป
มันจะเป็นห้าขวบนะสองปีอะ
แต่สองปีตัวมันใหญ่ อุ้ยน่ากลัวไหมเล่าเพื่อน ดูดิ น้องขิงกับน้องข้าวนะครับ นี่สองปี นี่สองปี โอ้โหโอ้โหมันจะดักเรา โอ้ย เป็นไง
ปีมเลยเหรอ
ใช่เขาก็โดดขึ้นเลย
พ่อนี่นี่นี่
ใช่ นี่เสือดาว
พ่อเด็กๆมันจะเป็นอะไร
โอ้มันท้องหรือเปล่าน่ะ
แล้วแล้วแล้ว
หรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ย มันเพศผู้นะ
พ่อมีหลายตัว
เฉาก๊วยกับโอเลี้ยง นอนคู่อยู่ข้างบนนี่ แต่มันเลียมาอยู่นะ
เลี้ยง
เสือดำมันก็คือเสือดาวแหละ แต่ลายมันไม่ออก เขาฝนเขี้ยวอยู่นะครับตัวเนี้ยเขาฝนเขี้ยวอยู่
เออ เท่าพี่ตังเลย
ดูนะครับเขาฝนเขี้ยวอยู่นี่เป็นไง
เอาเอาไก่งับ
รับเขี้ยวอยู่ เฮ้ยไอตัวนั้นกัดถังแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ็งเล่นอะไรเนี่ย เจมดเล่นอะไรเนี่ย เจมด
เจมด
ปีน เจมดปีนถังโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจมดปีนถังโชว์เรา
ไปถังหน่อย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับขอทำสมาธิ เตรียมโชว์แล้วครับเตรียมขึ้นถัง ขึ้นเปล่า เฮ้เฮ้ เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับเพื่อนดมดมดมจะขึ้นฝั่งไหนดี เอาไม่ขึ้นแล้วครับผม
พ่อเจ็บเจ็บไป
นี่โอ้ รุ่นใหญ่เดินครับ นี่รุ่นเล็ก
หนูตัวเล็กกว่าแต่หนูไม่เท่ามันนะตัวเล็ก
โอ้
พ่อไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคัน คันเหรอคันเหรอ คันคัน ดูตาเสือดิ สวยนะครับนี่ดูสวยมากโอ้โห ตัวนี้อย่างก็ โอ้โหสวยมากวิน ตัวใหญ่มาก
ใกล้ๆยังสวยๆเลยอ่ะ
อายุเยอะแล้วแน่ๆเลย เอาละครับรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กประชันกันนะครับ นี่ครับเพื่อน คุณลุงไลเกอร์ดวินมาเยี่ยมอีกแล้วจำได้หรือเปล่า
จำได้
ที่ดวินเรียกคุณลุงว่า เมียวเมียว ดูดิคุณลุงใส่หางเลย ลุงไลเกอร์
เขาดีใจอ่ะ
เมียวเมียว จำดวินได้ไหมครับคุณลุง เนี่ยดวินมาเยี่ยมแล้ว คุณลุงจำได้ไหมครับ โอ้โหโอ้โหดูเสียงคู่คุณลุงดิ ใจเย็นคุณลุงผมตกใจนะครับ พวกเองมาทำอะไรเนี่ย
เพื่อนลุงมีไหมครับ
เพื่อนลุงนอนอยู่นู่นครับ
อันนั้นลูกลุงไหมครับ
เขาก็อยู่ใต้นี่แหละแล้วเขาก็เข้าบ้าน
ลูกลุงใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ลูก เอาละครับเอาละครับเสือจ้องนะครับเสือจ้องเด็กเพื่อนๆเสือจ้องเด็กเอาละครับเด็กจ้องเสือเสือจ้องเด็กเด็กจ้องเสือ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มจ้องกันไปเดินเลียบกรงกันไปนะครับ เดินเลียบกรงกันไปมองหน้ากันไป เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับ เอาละครับมองหน้ากัน มันมีอีกตัวหนึ่งซุ่มอยู่ตรงหลังนู่นนะครับ เอาละครับเอาละครับเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเอาละครับชะเง้อหน้าขึ้นมามอง ชะเง้อหน้าขึ้นมามอง ไอตัวนั้นนะครับ เอาแล้วโอ้โหโอ้โหตามไปแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วจ้อง เสือเด็กนะครับเสือเด็กกับเด็ก เขาชอบเล่นนะครับเป็นเด็กเขาเล่นซนกัน โอ้โอ้โอ้หลอกล่อครับจะไปซ้ายไปขวาซ้ายซ้ายโอ้โหอุ้ยไอตัวนี้มาแจมครับอุ้ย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 ไอ้นี่มาแจมจะเล่นด้วย เอาด้วย โอ้โหครับก้มตรงนี้เป็นสิงโตแล้วครับเสือโคร่งหายไปเหลือแต่สิงโตเอาหลอกล่อกันหลอกล่อกันเอาละครับเสือโคร่งเริ่มมาวิน เสือโคร่งจ้องอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสามตัวนู้นเลยไปหาสามตัวเลย อือหือ อือหือ อยู่ครบเลยครับสามตัวนี้โอ้โห มาเล่นกับเรานะครับ มันออกมานี่โดนเขมือบแน่นะครับ สามตัวนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> โอ้ยเดวิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ไป ใช่ใช่มัน
พ่อดูลูก
ไม่ใช่ลูก <laughs> งงงง มันงงเดวินนะครับ มันงง เห็นว่ามันมองมันจ้องแต่เด็กนะครับมันจะเล่นกับเด็ก มันไม่มองคนโตเลย
โอ้ bye bye ไปแล้วนะ
ไปก่อนนะนีน่า
bye bye เดี๋ยวไปก่อนนะ
บ๊ายบาย see you again next time
แล้วหนูขอแล้วหนูขอเล่นกับมันครั้งเดียว
นี่ดิ <laughs> ไอเสือนี่ก็รออยู่นะโอเคมันเหนื่อยแล้วบ๊ายบายเจอกัน
bye bye เจอกัน เดี๋ยวมาใหม่
เออไม่ มันเหนื่อยแล้ว โว้
กวนหนูให้ไม่เป็น
เออแต่ก็นี่หนูกินไปก่อนเนี่ยแม่ให้ก่อน เห็นป่ะนี่ โอ้ยยีราฟนะครับ แม่ให้ตัวนี้หน่อยน้ำลายยืดแล้วเนี่ย
โอ้ว้าว
โอ้โหดูนะครับนี่ สองตัว อือหือ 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 ครับมันน้ำลายมันยืดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนหัวอือหือ
โอ้ the best
<laughs> อืมนี่
ตัวนี้จับได้
อืม โอเค มาถอยมาถอยมา อันตรายนะครับแม่ยีราฟ โอเค อือหือ ตัวนี้สีสวยดีจังเลยนะครับสีเข้มดีจัง อือหือ
เอา
ไม่ต้องไปกลัว
ไหม
น้ำลายไม่เป็นไร โอเค <laughs> เด็กตื่นเต้นนะครับผมเด็กตื่นเต้นตอนนี้เขาไม่ทำอะไรหรอกครับ
อุ้ย
อุ้ย
กินเกือบตัวมือหนู
เหรอ
เลยตัวนี้กินไวไง
เดี๋ยวให้ดูนะพอเราหมดปุ๊บมันก็ไปแล้วเห็นปะ มันมองเห็นไม่มีแล้วปุ๊บ เห็นปะ
เฮ้ยสวยเลยอ่ะ
ใช่ เห็นปะดวินเขาเห็นแล้วปุ๊บไปละ
บายบาย
บายบายทำไมเขาต้องแยกกรงกันไว้อะ
ก็เขาจะได้ไม่แย่งอาหารกัน เวลาเขาให้อาหารแย่ง ยีราฟเดินนะครับนี่ ไปแล้ว ผมขอไปถ่ายลูกยีราฟหน่อยนะครับนี่ ตัวกำลังโอเคเลยนี่ลูกยีราฟเป็นไง กำลังกินใบมะขามเทศอยู่นะครับ นี่ กำลังกินใบมะขามเทศตัวไม่สูงมาก นู่นแม่เขาอยู่ในนู้นนะครับโผล่หน้ามาดูละ เห็นปะ ครับแม่เขาออกมาดูแล้วครับ ห่วงลูกนะครับนี่กินอยู่ กินใบมะขามเทศที่แขวน ระวังด้วยนะจะเข้าไปลูกเขากลัวตัวนู้นจัดการเราเนี่ยลูกเห็นปะตัวเล็ก ยังตัวเล็กอยู่
ยีราฟมันเตะเลยนะ
แม่มา แม่มาแล้ว แม่มาดูเฉยๆครับผมก็ขอดูลูกเฉยๆ ไม่ได้มาทำร้าย
พ่อพ่อ
นี่ไงนี่ดวินเห็นไหม หาแม่แล้วอุ้ยกินนมดีกว่า กินนม
แม่ นี่
กินนมนะครับ
กินนม
ยีราฟกินนมแม่นะครับ ดูดิโอนี่คือการกินนมของยีราฟ
พ่อดู
กินนม
เห็นไข่มันปะ
<laughs>
อันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้นะเนี่ยแต่กินนมแม่มันอยู่ครับ นี่เห็นไหม กำลังดูดนมแม่เขาอยู่เลยเพื่อนๆ
จริงๆเข้าไป
โอ้
พ่อนู่น
โอ้ยไปละไปละไม่ให้กินละ อิ่มได้แล้วแม่บอกลูกครับ แต่ลูกไม่อิ่มครับ
พ่อ
ลูกไม่อิ่มลูกเดินตามหิวหิว
พ่อกินอีก พ่อกินอีก
หิวหิวขอกินนี่ครับแม่
พ่อกินอีก พ่อกินอีก
แม่เดินวนนะครับแม่เดินหนี
พ่อกินอีก พ่อกินอีก
เดินวนหนีครับ
พ่อ
ฮะ
เสือมันสู้ยีราฟไม่ได้นะยีราฟมันถีบ
ใช่ยีราฟมันดีดทีตายเลยนะ
ปุ้ง
แรงมันเยอะ
แบบพ่อ
ก็ได้ดูใกล้มาก
พ่อ
ใช่ยีราฟสวยมากครับสมบูรณ์ด้วย
แบบนี้เลยปุ้ง พ่อแบบนี้เลยปุ้ง
ใช่ สวยมากเลยนะครับดูดิ
สวย
โอ้ยสูงใหญ่มาก
Wow.
เดี๋ยวไปให้อาหารมัน
ชื่อว่าอะไรหนู
เดี๋ยวไปให้อาหารมัน
บอกพี่หน่อย ใช่อะมีสามตัว แม่ลูก แม่
อืม
แม่ลูกพ่อไง
อืมดูดิ
มันก็ต้องมีพ่อด้วยดิถ้าไม่มีพ่อทำไง
ใช่มีหลายตัวเลย ดูยีราฟสวยๆกันเลยนะครับ โอ้โหดูเขาเคี้ยวนะครับ มาให้พ่ออันหนึ่งแม่ขออันหนึ่งอันนู้นต้องลงไปให้ข้างล่าง โอเค ไปเดินลงไปครับ
ให้พอยัง ให้ได้
นี่เมื่อกี้ให้
ไหน
มันจะเป็นเรื่อง
โอ้โหมันก้มเยอะจัด
ตรงนี้อ่ะ
ไปดิ เดินขึ้นไปครับ เดี๋ยวเขาตาม แม่เดี๋ยวไปให้แม่ลูกคู่นั้น คนละอันก็ได้ เอาละครับผมยื่นมา โอเคลงทางนู้นครับ Good job
พ่อช่วยหนูให้
อืม
รู้ไหมเวลาเราให้สัตว์อะเราไม่เห็นมันหรอกมันจะแก้มแดงๆอะ
อืม
มันจะชอบเรา
เอาละครับ มากินแล้ว อ่ะ ให้เลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ เจ้าลูกมา มา
เย้ นี่ลูกยีราฟนะครับ อืม เคี้ยวกรอบมาก เคี้ยวอย่างอร่อยมาก หมดแล้ว เฮ้เฮ้ โห ทำไมเองตัวใหญ่ เฮ้ย ยีราฟพันธุ์ไหนเนี่ย นอนอยู่ วิน ยีราฟพันธุ์ไหนไม่รู้เนี่ย นอนอยู่ข้างบน
เออหลับตาย อย่าจับนะลูก
ฮะ นอนชิวเลยนะเอง
ไม่ไป
โอ้
Wow.
so big อือหือ
พูดเลยพูดเลยต้องมองแต่
พูดไปเลยเจ้าหมาแกบีฮ่า
ดูน้องตัวนั้น
ทุกทุกตัวเนี่ยยาวนิ้วโผล่ไปยีราฟด้วย
ไม่งั้น
โอ้ย มาลายนะครับ
อาหารเขาเก็บไปแล้ว
แอฟริกานะครับ แงบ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  ไม่มีอาหารแล้วหมด
โอ้ดมเลย เฮ้ย ตูดดมเลย
หืม
โพสโพสอย่างสวยตัวนั้นอะโพส
อุ้ย
ตูดดมเลย
นี่เป็นไง
โอ้ยตูดมันเต้า
มาดูระวังตัวนี้นะ โห ดูของจริงลายมัน
วันนี้
อืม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 
อันนี้
โอ้หน้ามาทำป้อนอาหาร แล้วพาไปดูแค่ปลา
ขนมันเลื่อมๆเลยนะครับ
อุ้ยห่านเยอะ
หมูเด้งที่นี่เขายังไม่มีหมูเด้งอะดิ หมูเด้งเราต้องไปดูที่นั่นแหละ เขาเขียว
ที่อีกหน่อยที่นี่มีก็ไม่ต้องไปเขาเขียวแล้ว
ใช่ เดี๋ยวหมูตุ๋นมีลูกก็มี มีหมูเพิ่มมาอีก
ใช่หมูตุ๋น
มีพี่โปเพิ่ม พี่โปแค่เพิ่มมา
ใช่หมูตุ๋นน่ะ
กำลังจะแต่งงานใช่
หมูตุ๋นกำลังจะแต่งงาน
แต่ตอนนี้เรามาดูลาก่อนนะครับ ไหนลาอยู่ตรงไหนหรอ
น่ะตัวแบบนั้นน่ะ
ใช่หรอ ไม่ใช่ม้าเหรอนั้นอ่ะ โอ้นี่ม้าอยู่นี่นะครับ
ม้าผมเท่นะ
ส่วนนี้คือลา
เนี่ยลามจะ ลามันแบบนี้แหละ
โอ้ ลามันมาหาดวินนะครับ
ดองกี้ ดองกี้ ดองกี้
อ๋อนี่ไง
ดอง
ดวินเขาก็อัดฟางมาแล้วเขาก็มาให้เป็นอาหารแบบนี้เห็นปะ เขาก็ห้อยๆไว้น่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆกิน
เฮ้ย